ชาตินี้ได้เห็นเป็นบุญตาสักครั้ง ฟันของพระพุทธเจ้า พระเขี้ยวแก้วหรือพระทันตธาตุ คือฟันของพระพุทธเจ้าส่วนที่เป็นเขี้ยวของท่าน ซึ่งก็ตรงตามลักษณะในพระไตรปิฎกตอนหนึ่งที่กล่าวถึงลักษณะของทาถะของบุคคลผู้มีลักษณะแห่งมหาบุรุษว่า เขี้ยวพระทันต์ทั้งสี่ของพระพุทธเจ้านั้น งามบริสุทธิ์ดุจดั่งแก้วมณีเลยทีเดียว เขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้านั้นมีทั้งหมดสี่องค์หรือสี่ชิ้น พระเขี้ยวแก้วชิ้นที่หนึ่ง พระเขี้ยวแก้วเบื้องบนขวา ท้าวสักกะได้อัญเชิญไปประดิษฐาน ณ พระจุฬามณีเจดีย์บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระเขี้ยวแก้วชิ้นที่สอง พระเขี้ยวแก้วเบื้องต่ำขวา ประดิษฐานอยู่ที่แคว้นกิงคะ แล้วต่อมาจึงถูกอัญเชิญไปประดิษฐาน ณ วัดพระเขี้ยวแก้วประเทศศรีลังกาในปัจจุบัน พระเขี้ยวแก้วชิ้นที่สาม พระเขี้ยวแก้วเบื้องบนซ้าย ประดิษฐานอยู่ ณ แคว้นคันธาระ ซึ่งต่อมาได้ถูกอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ที่เมืองฉางอัน ประเทศจีน โดยพระภิกษุ ปัจจุบันพระเขี้ยวแก้วองค์นี้ถูกอัญเชิญไปประดิษฐาน ณ มหาเจดีย์ ณ วัดหลิงกวง กรุงปักกิ่ง พระเขี้ยวแก้วชิ้นที่สี่ พระเขี้ยวแก้วเบื้องต่ำซ้าย ตามตำนานเล่าว่าประดิษฐานอยู่ในภพของพญานาค เป็นที่เชื่อกันว่าบนโลกมนุษย์ของเรานั้น มีพระเขี้ยวแก้วของพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่สององค์หรือสองชิ้น นอกจากนี้พระเขี้ยวแก้วยังจัดเป็นพระบรมสารีริกธาตุที่ไม่แยกกระจัดกระจาย องค์มีลักษณะแข็งแกร่งรวมกันหนาแน่น พุทธศาสนิกชนจึงมีความศรัทธาเลื่อมใสในพระเขี้ยวแก้วเป็นอย่างมาก พระเวนดารุเว อุบาลี มหานายกะเถระ รองสมเด็จสังฆราชศรีลังกากล่าว ได้กล่าวว่า ชาวพุทธศรีลังกาเปรียบการบูชาพระเขี้ยวแก้วว่าไม่ต่างกับการบูชาพระพุทธเจ้า และมักปรากฏความมหัศจรรย์เช่น หากนำพระเขี้ยวแก้วแห่ไปตามเมือง จะมีฝนตกโปรยปรายลงมา จึงจัดพิธีสมโภชอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วประจำปี เพื่อให้ฝนตกตามฤดูกาล ถือเป็นมงคลต่อเมืองที่ครอบครอง ที่ประดิษฐานอยู่ที่ศรีลังกานั้น ไม่เคยนำออกไปที่อื่นแม้แต่ครั้งเดียว เพราะพระทันตธาตุส่วนเขี้ยวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความหมายกับชาวศรีลังกาเป็นอย่างมาก โดยพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์มีหน้าที่สำคัญในการรักษาให้สืบอยู่คู่เมืองต่อไป